เป็นดูหมออันนี้เป็น ก็
เป็นอะไร
มี
มีอะไรนะ
อันนี้มาเป็นหนอนนะครับแบบหมา
อ๋อ แล้วน้องริวตั้งใจทำรูปอะไรเนี่ย
ผมเป็นคนน้ำ
ก๊อกน้ำโอเค ทำเลย
นี่เอาแล้วเอาขาประกอบ
เอาสีขาวมาก่อน ต่อด้วยสีอะไรนะ
ตัวสี เจียงอาทิตย์ ไหน
สีเหลืองอันใหญ่
และเอา เขียว แดงกลม
เหลืองกลม
แดงกลม
เสียบเข้าไปเลย จึ๊ก โอเค แล้วบนสีเหลืองเป็นสีอะไรนะ
แดงนี่แดงทำแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ทำแบบ ไม่ได้ทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วต่อไปสีอะไรนะ
สีเขียวมาวางไว้แบบนี้
สีเขียวมาวางไว้
สีเขียวมาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วต่อไปเป็นสีอะไรนะ
คนนั้นมาวางไว้ตรงสีเขียว คนนั้นมีหนึ่ง
ไหนเอ่ย
นี่คนนั้น้มี
โอ ก๊อกน้ำของน้องริว
นี่คนนั้นมีหน่อย
ล้างมือ ล้างมือ หมุนหมุนหมุน ถูมือ อุ้ย ก๊อกน้ำหล่น ยกขึ้นนะ เย้ย <laughs> ล้างมือ สบู่ เอาถูสบู่ก่อนใช่ไหม ล้างมือ ไปทำอะไรมานะ มือถึงสกปรก
ไม่ใช่
ให้ทาย กินขนมมา แล้วอะไร ไปเล่นทรายมา ล้างเสร็จแล้วเปิดน้ำ ล้างมือนะ หมุนเบาๆนะ เดี๋ยวล้ม เวลาจับต้องจับฐานมันด้วย โอเค